สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวฝนตกไม่ลืมหูลืมตานะ เมื่อคืนนี่ก็ซัดทั้งคืนคืนวันก็ซัดทั้งคืน คืนก่อนก็ทั้งคืนนะน้ำท่วมนากันเรียบร้อยแล้วนะ ท่วมไม่หมดนะไม่มีที่ไหนไม่ท่วมตอนนี้บ้านโนนสาดอำเภอเพ็ญปลาก็ขึ้นกันเยอะนะ คลิปนี้เรามาชมตัวเลขนะสี่ตัวมาหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้ เอามันมากันแล้วกันนะ เรามาตามดูว่า งวดนี้จะเข้าตัวไหนงวดที่แล้วสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะงวดนี้ ตัวไหน หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่ง <laughs> อ้าวเขียนให้ดูดีกว่าได้ไหมได้เลยนะ สี่ตัวจับแค่หนึ่งตัวนะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจับเก้ากันแล้วแหละคลิป เมื่อวานนี้ให้ไปแล้วเก้านะคลิปนี้จะมาตัวไหน อ่ะไม่เสียเวลาตามชมนะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บเดียวนะ ขึ้นฟ้าไปเลย ชมเลขสี่ตัวมาตัวนะ เดี๋ยวทวนให้สักสองงวดนะอ่ะเอา หลักหน่วยทำนะสามเก้าสอง สามเก้าสองก็สองทำนะ ดูซิว่ามันจะชนกันไหมตัวไหนนะ สองสามนับไปเลย เอาที่สี่ห้าแล้วก็หกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดสี่ตัวนะ อ่าเทียบกันอีกไหมลองดูไหมเทียบกันอีก สองสองเป็นสี่เป็นสี่ห้าสี่สองเป็นแปดแปดเก้า อีกสูตรหนึ่งนะสี่ห้าแปดเก้า สีแดงเขียนดีกว่า เทียบซะสองสูตรนะ สี่ห้าแปดเก้า ตัวที่มันชนกันก็สี่กับห้านะชน สี่กับห้า นี่ตัวนี้นะชนนะ ไม่สี่ก็ห้ามานะ ถ้ามันชนกันอย่างนี้ก็ เรามาลองจับคู่โดยใช้เลขเดินรหัสนะ จับสี่นะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก ห้านะห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด อ่ะเห็นว่าจะสังเกตเห็นว่ามันเข้านะ ตัวสี่หกนะเข้าหลักสี่ ให้แปดตัวนะเดี๋ยวเราคัดเลือกได้นะลักษณะมาอย่างนี้ ใครไปชอบเลขวิ่งมาอีกตัวนะเจ็ดศูนย์สามหกเนี่ยแปดหนึ่งสี่เจ็ดนี่ เออใครได้มาหกก็มาจับเอานะหกมีตัวเดียวนี่สี่หกนั่นเห็นไหม อ่าวันนี้วันนี้วันนี้ เลขสี่ตัวมาตัวนะเดี๋ยวชนสองศูนย์ลองดู สองเก้าหกไอ้สองสี่หก ไล่ไปเลยนะหกเจ็ดไม่นับนะหกเจ็ดเอาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จะต้องมานะอ่าสูตรที่สองเทียบลองดู สูตรที่สองแล้วสองคูณนะ ใช้สองคูณหกสองหกสิบสอง สองสามมาตัว สองสี่เป็นแปดแปดเก้ามาตัว มาดูตัวชนกันนะ ชนที่แปดกับเก้านะ ชนแปดกับเก้า อ่ะเราได้ตัวชนมาแล้วแล้วก็ ชนแปดเก้านะ ไม่แปดก็เก้ามายืน นะเลขยืน แล้วก็มาเทียบแปดกับเก้าดูว่าจะมาตัวไหนนะ เอาเลขรหัสจับลองดูนะจะไปชนเก้าห้าไหมนะ แปด เก้า แปดหนึ่งนะ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง แปดตัวเหมือนเดิมนะ เรามาดูซิว่าจะชนกันที่ตัวไหน แปดกับเก้า อ่าสูตรที่แล้วนะ เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะ ชนที่หลักเก้าอ้าว มาหมดเลยนะหลักเก้า หลักเก้ามานะถ้าเก้ามาเก้าสอง เก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่ง สี่ตัวนะ เดี๋ยวจะวางเม็ดเดียวให้ ตัวชนที่เราคัดเลือกมานะเก้าห้ากับศูนย์เก้า ศูนย์เก้ามีเลยนะอ่าเก้าห้า เม็ดเดียวนะ นอกนั้นก็ไปที่เก้าแปดนะ ในสองชุดนะเก้าห้ากับเก้าแปด เราจับเลขมัดคอกันเลยนะ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าห้านะ แล้วก็เก้าแปดเอาตัวไหนดี เก้าเก้าแปด ในชุดเลขสามตัวนะลองไปหยิบลอตเตอรี่กันลองดูนะ เก้าห้ากับเก้าแปดตัวไหนจะมาเก้าห้าแรงหรือเก้าแปดแรงนะถ้าหลักเก้ามานี่มันชนกันนี่ เก้าตรงนี้นะ เก้าแปดเก้าแปดเก้าเหมือนตัวนี้เลยนะนี่นี่เห็นไหม สี่ห้ามาชนสี่ห้านี่ สี่ห้ามาตัวนะเข้าที่เลขสี่ แต่ตัวนี้มันเข้าสองตัวในสี่หก ถ้าจับเลขก็สี่หกกับสี่แปดรางวัลนี้สี่แปดขาดเลย มีแต่ห้าแปด กับสี่หก ห้าแปดสี่หกนี่ห้าแปดตัวนี้นะนี่เห็นไหม สี่หก แล้วก็มีห้าเจ็ดด้วยนะ อ่ะหมดเวลานะครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ นำตัวเลขที่ได้จากสูตรวันนี้เก้าห้าเก้าแปดนะไปจัด ซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดู เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะ มีคนได้กันเยอะนะ หกสิบล้านก็มีสามสิบล้านก็มี สิบสองล้านก็มีหกล้านก็มีแม่เศรษฐีใหม่เยอะแยะเลยเมืองไทย อยู่ๆก็เป็นเศรษฐีเงินล้าน อ่ะโชคดีทุกท่านนะให้เป็นเศรษฐีกันทุกท่านทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังไปแล้วไปแล้วฝากแค่นี้นะเก้าห้ากับเก้าแปดคลิปนี้ เก้าห้ายังยืนนะสองศูนย์แล้ว ไม่ไปไหนไม่ไปไหน